ชาวลัคนาราศีตุล มาแล้วดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน และดาวศุกร์นั้นได้โคจรไปตีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งไม่ใช่ดาวศุกร์ดวงเดียวครับมีดาวเกตมาผสมโรงอยู่ด้วยเท่ากับว่าทั้งเกตและศุกร์นั้นตรีโกณถึงลัคนาราศีตุลเขาเรียกตรีโกณร่วมธาตุลม ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน โดดเด่นมากกับโปรเจกต์ ที่คุณคิดจะริเริ่มใหม่ๆหรืออาจจะเป็นคนอื่นเขาริเริ่มแล้วชวนคุณไปร่วมวงไพบูลย์ด้วยก็ได้ แต่ก็นำมาซึ่งความสำเร็จและชื่อเสียง และได้ชื่อเสียงอย่างเดียวมันจะไปพอยัดหาอะไรเล่ามันก็ต้องได้เงินด้วยถูกไหมชื่อเสียงมันก็เป็นชื่อเสียงว้ยแต่ว่าได้เงินด้วยเนี่ยมันยิ่งดี ซึ่งก็แน่นอนที่สุดนั่นแหละชาวลัคนาราศีตุลการเงินการทองจะดีมากๆในช่วงเดือนกรกฎาคม อาจจะปิดจ็อบสำเร็จอาจจะได้เงินพิเศษอาจจะมีลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มเข้ามาแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิด ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปร่วมกับราหูยิ่งเดินเดินทางบ่อยๆยิ่งดียิ่งเดินทางบ่อยๆยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งเดินทางบ่อยๆยิ่งมีแต่โชคดีสำหรับชาวลัคนาราศี ตุล วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเป็นวันแห่งการ make money เลยนะครับหนึ่งถึงสิบกรกฎาคม ชาวตุลจะ make money ได้อย่างดีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำหรือไปสถานที่ที่ใกล้น้ำแล้วนำพามาซึ่งความสำเร็จและความโชคดี ชื่อเสียงดีด้วยโอ้ยดาวอาทิตย์ดาวชื่อเสียงนี่โคจรเป็นมหาจักรลอยกลางฟ้าเลยแล้วมันจะไม่ดีได้ยังไงวะ ถูกไหมชาวลัคนาราศีตุล พอมาวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้า นะครับเป็นช่วงที่คุณนั้นได้ลองคิดลองทำอะไรใหม่ๆและล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้นะ นะครับจะมาเซ็งเป็ดอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงประมาณสิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นรู้สึกว่าลมสวาดจะแดก เออหงุดหงิดชิบหายเลยล่ะจากเรื่องความรักเนี่ยแหละ เรื่องความรักจะทำให้หงุดหงิดใจ นะหงุดหงิดไอ้คนรักเนี่ยทำให้เราหงุดหงิดหรือเราไปทำให้มันหงุดหงิดแล้วก็ผสมผสมไปคือหงุดหงิดทั้งคู่เลย นะครับ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะสิ่งเหล่านี้ต้องดูให้ดีนะครับ คือในเดือนกรกฎาคมเนี่ยผมดูแล้วทุกเรื่องเนี่ย นะฮะ ดี แทบทั้งนั้นเลย นะโล่งโปร่งแจ้ง สำเร็จดีดีมากมันจะมีแต่เรื่องความรักนี่แหละที่ทำให้จุกจิกแล้วก็บั่นทอนจิตใจกูชิบหายเลยในช่วงเดือนกรกฎาคม พอมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบห้ากรกฎาคมช่วงนี้ขับรถขับราระวัง แล้วก็ระวังมีปากเสียงภายในบ้าน นะหรือหรือระวังคนนำเรื่องยุ่งยุ่งมาให้ นะครับแล้วพอเข้ายี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดก็โอเค happy เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธดาวพุธมาเป็นลาภะ ผมย้ำนักย้ำหนาว่ารอบวงโคจรของดาวแบบเนี้ย แม่งมักจะนำพามาซึ่งการเงินที่ดีมาก ไปดูนะเดือนเนี้ยจะหาเงินหาทองได้ดี นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดเข้ามาตลอดแต่เป็นเรื่องที่ดีนะในเรื่องการเงินนะ ฉะนั้น ชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้จังหวะเดือนนี้นะครับพยายามพยายามนะ ลุยตั้งใจในเรื่องของงานเป็นพิเศษ อะไรเข้ามารับหมดนะเงินทองเข้ามาหลายทางอ่ะไม่ต้องห่วงหรอก นะครับทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ทำแล้วก็ ตั้งใจทำกันมามากๆคือเดือนนี้พยายามทำบุญเยอะๆมีโอกาสได้เดินทางไปจังหวัดไหนไปทำไปทำธุระไปทำงานที่ไหนแวะทำบุญเสริมดวงเลย เพราะเขาบอกว่าโชคลาภจะมาจากการเดินทางและผมดูแล้วองศาดาวแม่งก็น่าจะเป็นเช่นนั้นด้วยแต่ยิ่งเสริมดวงยิ่งเฮงเข้าไปอีกสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะขอให้โชคดีล่ะสวัสดี สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก